อากาบสวัสดีไนร่าช่วยที่เนาะจากัดลูกปลักลายมาให้เลือดแปลงเพชรกินให้เนาะหอดบ้านรถกับพดอดีปวดจอดไปฮันเอาเข้าวเนาบวมาได้เลยท่านกันตัวไม่ท่านร้านป่ายร้านแปด กินข้าวกันนะ่ะมันอ้สุมกันให้ด้นหน่อยอันนี้แด้มาเตน,น,นเลยมาเรื่อยเนี่ยอ่ามาเรื่อมาเรื่อพี่น้องเด้อนั่งขออะไรกดคอมเมนต์อยอส่หับสับหับมเนะอืม ตวนเดี๋ยวลอนันนี้มาูอะไเนี่ยนันชื่อแม่โอได้ดิเอาไก่ก่เลีเข้ามเดินสปเข้าไปเข้าไปมัเงินมือเองเลยไปเลาวรถเลยโอ้โหเราน้ามันยังกะมันเคยขอนุเนาะ ลุงอนุมอเพชรนะบอกเ็ดคนมาเรียงนะเป็นลุงเขานะอหนไอคนนวดอันพอีเด็ดแต่พ่ออีแลนเต้คอมแปรงนะเราเฮ็ดสี่เฮ็ดยังโคตรันกเลอมแปลงกูยังถามารถกูนี่กูทาาประตูเนาะเฮ็ดประตูสเบื้องกับหัวเท่าไหร่เรว่าล้านห้าไปไห เฮ้ยเอาไปเลยเฮ้ยแก้วกับเออใช้มช่ตอนี่เาสั่งดิิหัวทับีอู้หวน้ำแห้งไรน่ะว่าอีละลงลืบดได้เมือ่ะมนเท่เมื่อเหรอติดโซ่เฉื่อไปหมอารมเราจีว่าอะไรหวเางอะไรอะ ตระแรงก็จะมาแล้วได้สตาร์ทได้ซากคือเราไปโคแล้วมันบบซากเราไปนี้ไปเราไปเขาก็มุดมุดเราสตาร์ดไปแล้วพ่ไปมาซากอันนี้เราไปเราสตาร์ทได้มาไปก็ต้ไปมั้งไปหาเจอนมันบบซากเนะมันซากตลอดที่มันมันมันมีเฟืองนะแค่เฟืองแค่เฟืองฮักวาลุย เลยมันก็บะแล้วมาก่อนจะเป็นอยู่นี่นี่นะค้างบูปินเลยมั้งกลัเอาบนมันจักรล็อกตืมนหรอวสิถันจักล็อกสมาติดชน่าสติดเปนจุดควันนกุกเอามันเป็นยังเขี้ยวหมดจะถอยเข้านี่เอาให้แกมันสะกึ่งอืมคิดๆน่ม่ไหวอเนาะ ยืนตองจักมือใสปาหลสร้ามคืนนะสางคืนสามคืนสี่คืนก็คืนมาก็ไปเต็มไปแค่ปลาบูนโลดลิ้มเสริบหมืนนันจับไตไปป้อมแปลงเชือกทองฮั แคลมวมาติดโอดไหโอ้ขวมย้ำนามาดนะยมีนมาดแลแล้ว <c oughs> ลกูอะเอาขามาเข้าใจพี่น้องทั้งสองแล้วลกู